นี่คือ บรรยากาศนะครับ อ่างาน อ่าไม่ใช่งานพูดผิดเอ่อ วันสถาปนารถไฟนะครับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับก็ สถาปนาการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ สมัยก่อนก็คือ อ่ารถไฟหลวงนะครับ นี่ก็มี ช่างภาพนะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ มาทำ คลิป ทำข่าวเกี่ยวกับรถไฟนะครับวันนี้ จะเป็นรถจักรไอน้ำนะครับ ทำขบวนไป ตามรอยเที่ยวประวัติศาสตร์ ของรถไฟหลวงนะครับ กรุงเทพอยุธยา นี่ก็เป็นอนุสรณ์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีนะครับได้เสด็จมา ตอกหมุดนะครับ หมุดเงินหมุดทองที่นี่นะครับ เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาชมขบวนรถจักรไอน้ำนะครับขบวนจัดพิเศษนะครับ ขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่ง ปลายทางชะ อยุธยานะครับ รถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลขแปด สองสี่และแปดห้าศูนย์นะครับวันนี้ ทำขบวนไป นี่นะ บรรยากาศ ขบวนรถจักรไอน้ำนะครับปีหนึ่งก็จะวิ่ง หกครั้งนะครับ ตอนนี้ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาแล้วนะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ไปแล้วนะครับ ออกออกจากกรุงเทพแล้วนะครับแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ วันที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ กรุงเทพอยุธยา โอ้ครับ โอ้โห ครับ คนเยอะเลย ผมไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าโอ้โหคนเยอะมาก นี่ฮะ ปีนขึ้นไปถ่ายกันบนไม้หมอนเก่าๆกันเลยนะครับ <laughs> อ่าโอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ